ปืนใหญ่อาร์เซนอลเข้าใกล้คำว่ามือเปล่าเข้าไปอีกขั้นแล้วนะครับ เมื่อ สอง นัดล่าสุดใน สอง รายการ ทั้งลีกคัพและ เอฟ เอ คัพคาบ้านทั้ง สอง นัดทำให้ตอนนี้ เอฟ เอ คัพตกรอบไปแล้ว ลีกคัพที่แพ้คาบ้านไป สองศูนย์ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเอาชนะนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์คยังไงถึง สอง ประตู และไหนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ตามลิเวอร์พูลอยู่ เก้า แต้ม และไม่รู้ว่าจะเข้าใกล้ได้หรือเปล่า และแชมเปี้ยนลีกไม่ต้องพูดถึงครับเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก ซิตี้ ลิเวอร์พูล อินเตอร์มิลาน อีกเพียบที่เป็นก้างขวางคออยู่ คำถามคือถ้าฤดูกาลนี้อาร์เตต้ายังพาอาร์เซนอลมือเปล่า ห้า ฤดูกาลติดตัวเขายังดีพอที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไปหรือไม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภามอยากคุยคุยทุกเรื่องมากกว่าแค่เรื่องแมนยู อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ เมื่อวาน อี พี สิบเก้า ผมคุยเรื่องบิ๊กแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูไปแล้ว หลังเกมผมก็ต้องมาทำอีกคลิปหนึ่งครับ แต่มันเป็นคลิปไม่ใช่หลังเกมนะ เป็นคลิปเกี่ยวกับมิเกล อาร์เตต้าและการพาอาร์เซนอลประสบความสำเร็จครับ แฟนอาร์เซนอลมักจะพูดเสมอเนาะว่าพวกผมไม่ต้องการแชมป์ก็ได้ เพราะผมต้องการแค่ทรงก็แฮปปี้แล้ว แต่คำถามคือนี่คือปีที่ห้าติดต่อกันแล้วนะ ที่พวกคุณมีแต่ทรงไม่มีแชมป์ ถ้าไม่มีแชมป์นะครับ ก่อนจะไปไล่เรียงกันไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะ ก่อนอื่นผมฝากก่อนนะครับ ใครมาดูคลิปนี้ชอบกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยเลยนะ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทุกช่องทางใช้ชื่อเดียวกัน ภามอยากคุยนะครับ และหากท่านเป็นเจ้าของกิจการมีขนมเครื่องดื่มอาหารหรือว่าอะไรก็ตามที่อยากให้ช่วยโปรโมทสามารถมาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามที่แนบไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ มิเกล อาร์เตต้าเริ่มต้นได้สวยงามนะกับอาร์เซนอลนะครับ แม้ตอนนั้นผู้เล่นจะยังไม่สมบูรณ์แบบ ระบบจะยังไม่ลงตัว แต่เขาใช้เวลาในปีแรกคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพโดยการผ่านทั้งซิตี้และเชลซี ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามครับ ทุกคนพูดว่าเฮ้ยทรงมาแล้วความสำเร็จแรกมาแล้ว หลังจากนี้ก็แค่รอความสำเร็จในถ้วยอื่นๆ ซึ่งผมก็คิดอย่างนั้นครับ เพราะหนึ่งเลยอาร์เตต้าแสดงให้เห็นตั้งแต่ฤดูกาลแรกๆว่าเขาเป็นคนที่ยึดมั่นในระบบของตัวเอง และเขาเล่นได้ดี เขาทำได้ดี และมีความสำเร็จตั้งแต่ฤดูกาลแรกๆ แต่แล้วครับ ฤดูกาลแล้วฤดูกาลเล่า ผ่านไปแต่ละฤดูกาลพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งฤดูกาลที่แล้ว สองฤดูกาลล่าสุดครับ เป็นสองฤดูกาลที่พวกเขาเนี่ย มันไม่สมเหตุสมผลสำหรับการไม่มีแชมป์นะครับ ผมยกตัวอย่างนะ สองปีที่ผ่านมาอาร์เซนอลควรได้อย่างน้อยหนึ่งรายการครับ ที่ไม่ใช่ Community Shield ที่อาร์เตต้าเขาเคลมว่าคือความสำเร็จ เพราะสำหรับผมอ่ะมันคือถาดการกุศลไม่ใช่แชมป์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมผมถึงบอกว่าไม่สมเหตุสมผล คุณลองคิดดูนะครับ ฤดูกาลก่อนอาร์เซนอลเริ่มเข้าที่เข้าทางใช่ไหมครับ ได้ผู้เล่นหลายๆคนมาแล้วไปจบถึงรองแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่ครับแต่ในบอลถ้วยพวกเขาไปได้ไม่ถึงรอบลึกๆ สุดท้ายครับ ปีนั้นเอริกเทนฮาร์ที่พาทีมในฤดูกาลแรกที่ดูดีได้ทั้งแชมป์ลีกครับ รองแชมป์เอฟเอคัพ และฤดูกาลที่แล้วครับ ตั้งแต่ผมดูอาร์เซนอลมา ยี่สิบ ปี ถ้าไม่นับยุคไร้พ่าย อาร์เซนอลใน รอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีอาร์เซนอลชุดไหนที่แข็งแกร่งเท่าฤดูกาลที่แล้ว แต่คุณลองคิดดูนะครับ นอกจากพรีเมียร์ลีกที่แพ้ซิตี้ไป สอง แต้ม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาเข้าถึงรอบ แปด ทีม ลีกคัพและเอฟเอคัพพวกเขาไม่ได้อยากว่าแต่แชมป์เลยครับ อย่าว่าแต่เข้าชิงเลยครับ ไม่ได้เข้าแม้กระทั่งรอบรองด้วยซ้ำในขณะที่ ลิเวอร์พูลที่ดูจะแข็งแกร่งน้อยกว่า ความพร้อมน้อยกว่า ความคงเส้นคงวาน้อยกว่าในฤดูกาลที่แล้ว ยังอุตส่าห์ได้ลีกครับ หรือแม้กระทั่งแมนยูไนเต็ดของเอริกเทนฮาก ที่แม่งพิการแทบทั้งทีมเล่นไม่มีทรงพรีเมียร์ลีกแม่งจบอันดับที่ แปด ประตูได้เสียติดลบ ดันยังอุตส่าห์ได้เอฟเอคัพแต่อาร์เซนอลที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ดันไม่ได้แชมป์แม้แต่รายการเดียว มันไม่สมเหตุสมผลครับ ฤดูกาลที่แล้วผมก็ยังบอกว่าอาร์เซนอลควรเสริมกองหน้า เพื่อต่อยอดความสำเร็จ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย สุดท้าย อันนี้คือแผลใหญ่ที่ตอนนี้เริ่มเป็นคำถามและโจมตีไปยังอาร์เตต้าว่า มึงวิเคราะห์ไม่ออกหรือมึงอ่านไม่ออกหรือว่าทีมมึงขาดอะไร เพราะสุดท้ายครับ ผมและกูรูหลาย ๆ คน ซึ่งไม่ได้บอกว่าผมเป็นกูรูนะ กูรูหลายคนหรือว่านักวิจารณ์หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอาร์เซนอลต้องเสริมกองหน้า แต่อาร์เตต้าก็เลือกที่จะไม่เสริม และไว้วางใจในตัวไคฮาแวร์ตและกาเบรียลเคซุส ก็อย่างที่เห็นครับ พวกเขาก็ยังคงขาดกองหน้าอยู่ดี และคำถามคือ วันนี้ มันใช้คำว่าล้มเหลวได้แล้วนะ ถ้าสมมติฤดูกาลที่เหลือคุณไม่ได้แชมป์อะไรเลยจริง ๆ เนี่ย มันล้มเหลวนะครับ อย่าบอกว่าอาร์เซนอลไม่ได้ใช้เงินนะครับ ห้า ปีที่ผ่านมาสี่อ่ะ ห้าฤดูกาลสิ ในซัมเมอร์ห้าซัมเมอร์ที่ผ่านมา พวกคุณใช้เงินไปเยอะมาก ผู้เล่นตั้งแต่ผู้รักษาประตูยังกองหน้าเนี่ย ผมไล่ไปเนี่ยยังแทบไม่หมดเลยครับ รายากาเบรียลมากันเยส ทิมเบอร์ คาราฟิโอรี เบนไวท์ อ่าชิมเชนโก ดิเคนไรท์ ปาเต หรือแม้กระทั่งกาเบรียลเคซุสหรือไคฮาแวตยังไม่เคยสัมผัสอะไรที่ว่าถ้วยรางวัลกับอาร์เซนอลเลยนะครับ แล้วถ้าฤดูกาลนี้ยังมือเปล่าอีก อย่าว่าแต่ลุ้นแชมป์ต่อเนื่องครับ เดี๋ยวคุณจะเสียผู้เล่นตัวหลักด้วย ผมเห็นแล้วครับ อาร์เตต้าเอาเริ่มมาแล้ว นี่แค่เริ่มต้นนะ และถ้าแชมเปี้ยนลีกไม่สำเร็จพรีเมียร์ลีกไม่สำเร็จลีกคัพตกรอบ ผมมั่นใจครับว่า หมดฤดูกาลนี้ อาร์เตต้ามีโอกาสเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้า บอร์ดบริหารของอาร์เซนอลยังรู้สึกแค่ว่าได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็พอก็อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ถ้าเขารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าแค่ทรงละ มีทรงไม่มีแชมป์ไม่พอแล้ว ก็อาจจะได้เห็นโค้ชใหม่ของอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้าคำถามสำหรับแฟนอาร์เซนอลครับ ถ้าฤดูกาลนี้ยังมือเปล่าอยู่ คุณยังไว้วางใจหรือเชื่อมั่นในตัวอาร์เตต้าต่อไปหรือไม่ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ